สวัสดีญาติโกทุกท่านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ EvilRock ผมผมเยเค ว้าว ขอต้อนรับเข้าสู่ Scumอัปเดต ศูนย์จุดหก หวังว่าทุกคนจะถูกใจกับ patch ที่เข้ามาใหม่นี้นะครับ มีมอเตอร์ไซค์ตามที่คนต้องการกันแล้วนะครับผมเป็นมอเตอร์ไซค์บีบากไม่รู้มันออกเสียงยังไงนะ แต่สำหรับผมรู้สึกยังไงกับ patch นี้ก็ดีขึ้นนะครับ การปลดล็อก lockpick รู้สึกว่ามันมันไม่ได้ lag แล้วนะฮะ แต่ก็ยังมีอาการ lag แบบเฟรมตกปัญญาอ่อนอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักเท่ากับ patch ก่อนหน้านี้นะฮะ และเรื่องมอเตอร์ไซค์วิบากนี่ผมต้องขอไว้เรื่องนึงเลยว่ามันค่อนข้างที่จะ โอเค มันก็โอเคแหละแต่สิ่งที่ผมต้องการมาตั้งแต่ patch ไหนก็คือการทำ slope เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าทางขึ้นทางขึ้นเหมือนกับเต็นท์ที่คุณเห็นตอนเนี้ยทางขึ้นแบบเนี้ยแล้วก็เอารถกระบะรถมอเตอร์ไซค์อ่ะเจิดขึ้นแบบขับแบบพุ่งขึ้นบนฟ้าได้ผมอยากทำอย่างนั้นได้มากอ่ะมันจะทำแบบมันจะทำให้ gameplay การเล่นมันกว่านี้แน่นอนเวลาเราไล่ล่าคนหรือว่าเราทำแบบว่า gameplay แนวแนวแบบดักคนอย่างเงี้ยโอ้โหเหินขึ้นฟ้ายิงเท่ แต่ตอนนี้ก็ขับลงเขาไปแทนก่อนนะขับพุ่งลงเขาไปแทนก่อน <laughs> มาวันนี้ผมไม่ได้มาคุยเรื่องของอัปเดตที่มากันใหญ่ๆนะผมจะมาพูดถึงแค่ระบบ system ภายในร่างกายแล้วก็อาชีพของหมอตามที่ชื่อคลิปได้กล่าวเอาไว้ อาจจะไม่ได้ละเอียดหรือทำความเข้าใจกับมันมาก หรือทำให้ทุกคนรู้เรื่องมากพอ หรือละเอียดมากพอก็ต้อง ถ้ามีอะไรผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลย อย่างที่รู้กันนะครับตอนสร้างตัวละครมีสายอาชีพเพิ่มเข้ามาใหม่หลายอย่างมากจริงมันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกมันมันมันเพิ่มกี่อันว่าจำไม่ได้ แต่ที่แน่ๆหลักๆสำคัญเลยก็คือ medic นะครับผมหรือหมอพยาบาล แล้วแต่ท่านจะเรียกกัน ทีนี้หมอพยาบาลคลาสอาชีพนี้มีความจำเป็นยังไงนะครับ ก็ในเรื่องของการ healing ในการ healing เนี่ยก่อนอัพ patch หรือว่าหลังจากอัพ patch ศูนย์จุดหก มาแล้ว คนก็จะคิดว่ามันสำคัญตรงไหนวะ คือยามันก็สุดท้ายมันก็ heal เหมือนกัน มันก็อะไรเหมือนกันจริงมันก็ใช่ครับ ทุกอย่างมันเหมือนกันหมด เก็บแต้มไว้อัพอย่างอื่นดีกว่าไหมที่มันจำจำเป็นกว่าการเป็นหมออะไรเงี้ย ถ้าเล่นคนเดียวก็ใช่ มันอาจจะจำมันอาจจะทำอย่างนั้นก็ได้ครับพอเล่นคนเดียว แต่ถ้าเล่นเป็นกลุ่มก็ถ้ามีหมอไว้ก็ดี เพราะสุดท้ายแล้วมันก็ยังมีความแตกต่างงั้นเขาคงไม่สร้างเป็นอาชีพคลาสหมอขึ้นมาทุกคลาสย่อมมีความแตกต่างกันอยู่ในตัวนะครับ ถึงแม้เราจะทำทุกอย่างเหมือนกันได้ แต่ความสามารถหรือทักษะย่อมต่างกัน ฝนตก โอเค ผมจะไม่ได้ไปลงลึกในเรื่องของตัวยาในการรักษาโรคแบบว่าโรคไข้หวัดป่าหรือโรคแบบหนาวอะไรเงี้ยผมมันมียาเพิ่มเข้ามาเยอะมากแล้วผมยังไม่ได้ศึกษาเรื่องของอันนี้เลย ก็จะปล่อยไปก่อนนะครับผม ใครมีอะไรอยากเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ช่วยกันได้นะครับ ช่วยกันหน่อย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับการรักษาในช่วงแต่ละระยะนะครับผมโอเค การรักษาอาการบาดเจ็บหรืออาการเลือดไหลจะแบ่งออกเป็น C ทั้งหมด สี่ C นะครับ ซี หนึ่ง ถึง ซี สี่ มันจะระยะ หนึ่ง ก็คือ ซี หนึ่ง ระยะ สี่ ก็คือระยะการบาดเจ็บสูงสุดนะครับ ซึ่งจะใช้การรักษาที่เยอะกว่า เดี๋ยวผมจะแบ่งไว้ให้นะครับ ระหว่าง no skill จนถึง advanced เนี่ย มันใช้วัสดุเท่าไหร่ใช้ยาตัวไหน จริงๆ แล้วเรื่องของการรักษาด้วยผ้าพันแผลเนี่ย มันจะมี buff ของตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ คือค่ารักษาความเสถียรภาพอย่างนี้ใช่ไหมแต่พวก bandage ธรรมดาเนี่ย พวกผ้าคีริ้วเนี่ย มันไม่ติด buff นะครับ จะต้องเป็นยาผ้าพันแผลของทางการแพทย์ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยกระดับขึ้นไปอีกอ่ะ พวกนี้จะมี buff การรักษาในตัวด้วยนะครับ ซึ่ง buff ในตัวผ้าพันแผลที่ผมบอกไปนะครับผมจะส่งผลต่อการรีสภาพร่างกายให้กลับมาดีไวที่สุดนะครับ พร้อมบวกได้ไวที่สุด ส่วนไอ้พวกที่ไม่ติด buff ก็จะทำให้เราฟื้นตัวได้ช้านะครับ ยิ่ง bandage ใหญ่เท่าไหร่ยิ่งรักษาไวเท่านั้นนะครับการฟื้นเลือดและนี่ก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเข้าใจพอๆกับไอ้ค่าความเสถียรภาพนั่นก็คือเรามีโอกาสติดเชื้อจากการใช้ผ้าพันแผลอีกนะครับผมผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าติดเชื้อที่ว่านี่อาจจะเป็นพวกโรคไข้หวัดที่มาตามผ้าพันแผลทุกครั้งหรือว่าโรคอะไรสักอย่างที่มันติดทางบาดแผลแล้วทำให้เราไม่สบายอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะฮะและความวุ่นวายในการอัพ patch นี้ขึ้นมานั่นก็คือเราไม่สามารถใช้ bandage หนึ่งอันรักษาได้ทุกเส้นเลือดที่ไหลนะครับเราจะต้องใช้ bandage ที่เยอะมากๆและแต่ละจุดนั้นถ้าเกิดว่ามันไปถึงระดับสุดท้ายนั่นคือขั้นสี่แล้วเราจะต้องใช้ bandage ทั้งหมดถ้า no skill นะครับขั้นสี่จะใช้การรักษา bandage ทั้งหมดห้าอันนะฮะโอ้โหถ้า no skill ก็ต้องห้าอันเลยอะแล้วคิดดูนะถ้าเลือดไหลทั้งหมดห้าจุดเราจะใช้ bandage กี่อันครับผม เออคิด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 ไม่รู้อะไม่เก่งเลขนั่นยิ่งทำให้เราต้องเล่นแบบระวังมากที่สุดนะครับเราจะวิ่งโง่ๆไปแจกไปยิงมั่วๆอย่างนี้แล้วรักษาตัวมันไม่คุ้มค่ายาแน่นอนนะฮะถึงแม้เราจะมีหมออยู่ในทีมก็เหอะแต่มันไม่คุ้มค่าแน่แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีสายรัดไอ้สีดำๆวงกลมน่ะหรือว่าคุณมีถุงดำๆนั่นก็ได้นะครับพวกนี้ก็จะเป็นการรักษาที่ได้ buff ด้วยแล้วก็รักษารักษาแบบว่าใช้อุปกรณ์ในการรักษาน้อยลงไปอีกนะครับจากใช้แล็กห้าอันต่อขั้นสี่ถ้าเกิดว่าเราใช้วัสดุขั้นสุดท้ายใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ขั้นสุดท้ายเราก็จะใช้แค่อันเดียวต่อขั้นต่อขั้นสี่นะครับการรักษาอาการบาดเจ็บนะครับเราไม่ต้องไปกดทีละอันใช้ทีละอันนะครับเราสามารถมัดรวม สี่ ห้า สี่ ห้า อันได้เลยนะครับแล้วก็รักษาทีเดียวได้นะครับจะเป็นการรักษาแบบม้วนเดียวจบส่วนเรื่องแอปไพลินกับ painkiller นะครับรู้สึกว่าเอฟเฟกต์การออกฤทธิ์ของมันจะช้าลงมากพอสมควรนะฮะเราจะกิน painkiller ปุ๊บแล้ววิ่งปลอได้เลยทั้งที่ขาหักเลยนั้นคือไม่ได้ครับพออัปเดตใหม่ปุ๊บมันค่อนข้างจะ delay พอสมควรนะฮะทางที่ดีน่าจะลองกินไว้ก่อนเข้าบวกนะครับอาจจะช่วยได้แต่ไม่รู้นะอันนี้คือทฤษฎีของผมคือกิน painkiller ไว้ก่อนแล้วให้ยามันออกฤทธิ์ในขณะที่ขาเรายังไม่หักพอมันหักปุ๊บเราจะได้ไปต่อมันทำได้ไหมวะได้ใครใครบอกว่าใครคิดว่าได้แล้วลองทำถ้ามันได้บอกมาด้วยนะครับยังไม่เคยลองออนไลน์เลยสุดท้ายนี้ถ้าใครงงตรงไหนหรือผมอธิบายมึนๆตรงไหนเออก็ว่าอธิบายมึนอยู่นะก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวจะไปตอบให้ถ้าผมรู้นะอันไหนไม่รู้ก็จะตอบ
ไม่รู้
แล้วก็ขอบคุณมากท่านผู้ชมเราสวัสดีเราเรา fuck baby.